ค่ะที่บางละมุงชลบุรี เป็นวัยรุ่นชาวอังกฤษขี่มอเตอร์ไซค์ยกล้อบึ้นแล้วหลังจากนั้นไปชนเข้ากับมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน จนทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สี่สิบเก้า ปีบาดเจ็บหนักสาหัสเลยนะคะ แต่ปรากฏว่าไอ้วัยรุ่นต่างชาติที่ว่านี้เนี่ยมันโยนความผิดค่ะคุณผู้ชม ชาวบ้านเขาบอกก็เห็นอยู่ว่าแกเป็นคนชน ชาวบ้านก็เลยประเคนเท้าหมัดเข่าศอกให้เต็มที่เลยห้าทุ่มที่ผ่านมานี้เองค่ะที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาได้รับแจ้ง ว่ามีอุบัติเหตุในซอยบงกฎแปดเมืองพัทยาตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ก็มีมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่กลางถนนมีคุณจุไรรัตน์เพชรรักษาอายุ สี่สิบเก้า ปี บาดเจ็บสาหัสนะคะ หัวแตกต้องปั๊มหัวใจด้วย ส่วนคู่กรณีเนี่ยเป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าแบบวิบาก คนขับเป็นวัยรุ่นสัญชาติอังกฤษ คนที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าเห็นไอ้ชาวอังกฤษคนนี้เนี่ยขี่แบบยกล้อมาตลอดทาง เกือบจะชนคันอื่นๆมาก่อนหน้านี้แล้ว พอมาถึงที่เกิดเหตุมาชนรถของคุณจุไรรัตน์ ลักษณะก็คือคุณจุไรรัตน์ขับมาตามปกติเลย แต่ปรากฏอีกฝ่ายหนึ่งนะเสียหลักมาชนแล้วก็กระเด็นเลยนะคะ เหตุการณ์นี้ก็รีบแจ้งตำรวจ แต่ปรากฏพอตำรวจมาปุ๊บพยายามจะโยนความผิดให้กับทางคนเจ็บ ว่าเธอน่ะเป็นฝ่ายผิด ชาวบ้านก็เลยไปประชาทัณฑ์จนกระทั่งฝั่งชาวต่างชาติเนี่ยบาดเจ็บไปอีกรายหนึ่งเอาวุ่นวายไปหมดเลยชุลมุนเลย ชาวบ้านก็บอกว่าเห็นอยู่ว่าแกขับรถประมาทหวาดเสียว ไม่รู้สื่อสารกันเป็นภาษาอะไรนะ แต่คือพอปฏิเสธปุ๊บชาวบ้านรู้นี่เข้าไปรุมใหญ่เลยนะคะ ตำรวจก็พยายามจะเข้าไปห้าม โอ้แต่นัวมาก ชุลมุนมากห้าทุ่มเมื่อคืนนี้กลางดึกเลยนะคะ ตำรวจบอกเดี๋ยวตรวจสอบกล้องวงจรปิดใกล้เคียงก็รู้แล้วใครผิดใครถูกนะคะ จะได้ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายต่อไป
ครับ อืม